สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Amoung Us นะครับ เกม Amoung Us เป็นเกมจับฆาตกรที่อยู่ในหมู่พวกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลย ไป ออนไลน์ มันสตาร์ทได้เลยใช่ไหม สตาร์ท สตาร์ทได้แล้ว ง่ายไม่มีใครกดสตาร์ทเลย มันขึ้นสีเขียวแล้ว มันขึ้นสีเขียวแล้ว เพื่อนจะเล่นแบบ ห้องแบบมีคนเต็มเหรอ อ้าว หลุด พิมพ์เยอะเกินไปเหรอ เข้าห้องนี้ ก็ได้ เจ้าของห้อง สตาร์ทด้วยนะ อันนี้ report report ได้ด้วย อ้าว อ้าว เอ้ย สีขาว เอ้ย ไม่ใช่ดิสีไข่ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นสีเขียว เมื่อกี้เห็นเป็นสีเขียวสาม สอง หนึ่ง อ่า มีคนหลุดไปอีกแล้ว มีคนหลุดไปอีกแล้ว เป็น crewmate เป็น crewmate โอเคห้องไหนบ้าง อุ้ย ตกใจ impostor น่าจะไม่ เอ้ย impostor น่าจะไม่ฆ่าตอนนี้นะ สีแดง อืม อ่ะ ได้ละ ของนี้รูดบัตรเหรอ เฮ้ อ่ะ ไม่มี ไม่มี ลงไป ขึ้นบน อุ๊ โอ้ สีชมพูอ่อนตาย ใครฆ่า เฮ้ย ใครฆ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ใคร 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 ใครก่อน ถามก่อนใคร self เพื่อนบอก self โอเค ทั้งหมดใครอะ ตัวนี้เหรอ โหวตตัวนี้แหละ โหวตตัวนี้เรียบร้อยอ่ะ เลื่อนเมาส์ทำไมมันสั่นแบบเนี้ย ทำไมตรงนี้มันสั่น เนี่ย อืมอืม อุ้ยอุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไร อันนี้ <laughs> อะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้เพื่อนก็ อ๋อ สีนี้โดดบดออก เต้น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  อ้าวไฟดับพอดีเลย เสร็จยังโอ้ เอ้ย เมื่อกี้มีคนฆ่าใครฆ่าสีดำเหรอ สีดำฆ่าเหรอ สีดำ เดี๋ยวใครใช่ไหม อ่ะ เออเดี๋ยวนะ L อันนี้ เออสีขาว เห็นนะคนนี้คือถ้าตายแล้วโหวตไม่ได้เหรอ พูดชื่อไม่ได้ ยังไม่ทันได้เล่นเลย impostor หลุดไปหมดแล้ว เฮ้ย เขาหลุดไปหลายคนจัง มันเล่นได้เลยนะเนี่ย อืม บอกให้สตาร์ทก็สตาร์ทสตาร์ทนะเพื่อน เข้าใจไหม not on หก เอ้ย สีขาวเข้ามา สีเหลืองก็เข้ามาโหใส่ชุดด้วย อิจฉาคนใส่ชุดอะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก คือไม่ต้องซื้อครับ มันต้องซื้อ คือต้องใช้เงินจริงๆเลย เงินสด เงินสด ฮะ อืม เออเออเมื่อกี้จะมีห้าสี่สามสองหนึ่ง แล้วทำไมมันไม่มีอ่ะ อ่าห้าอันนี้ไงห้าสี่สามสองหนึ่ง ขอให้ได้เป็น impostor ด้วยเถิด เธอเป็น impostor ขอ impostor นะคะ โอ้ยบิ๊กเรมิด อ้าว แล้วมันไฟดับเลยอ้าวประตูปิดด้วย แฮกเหรอ แฮกเหรอ แฮก แฮกเกอร์ เข้าไปไหนไม่ได้เลย ประตูยังปิดอ่ะ อืมโหวตได้ไหม แม่ เดี๋ยวนะ แฮก แฮกแน่ๆเฮ้ยไม่ใช่ดิ แฮกแน่นอน ใครแฮก ไฟดับด้วย แฮกด้วย ทุกอย่างด้วย มี quest ห้องนี้ไหม ไม่มีเลย คาเฟ่เรียเนี่ย ประตูเปิด ประตูเปิด งั้นออกนะ สีขาวหรือเปล่า เป็นที่เป็นแฮก ไม่มีใครเล่นด่านพอลัสเลยเหรอ อ๋อนี่ไงมี เจอภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับผมอ่ะ เจอภาษานี้ด้วย ภาษาหยังอ่ะ อย่าพิมพ์ภาษานี้ได้ไหม อ่านไม่ออก Hello พิมพ์ด้วย L L พิมพ์ด้วย พิมพ์ด้วย ภาษาอะไรเนี่ย จะเป็นสีเขียวใช่ไหม ขอให้ได้เป็น impostor ด้วยเถิด อ้าว crewmate อีกแล้ว ช่วงนี้ผมได้เป็น crewmate เยอะจัง ตอนเนี้ย หมายถึงตอนเนี้ย เฮ้ย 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 ไม่ สีส้ม สีส้ม อ่ะ มีอยู่สองห้อง ห้องนี้ กับห้อง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เสียงอะไร เมื่อกี้พูดอะไรเนี่ย อืม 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 โอ้โห ได้ ได้ทุก ได้ทุกก้อน ได้ทุกก้อน อืม ปึ๊บ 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 มีคนดูกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ อืม ดี ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ปูตึงตึงตึง สีขาวตาย สีส้มตาย สีดำตาย ที่ว่ามาตายหมด แต่คนที่เหลือที่มีกากบาทคือหลุดนะครับ ท่านผู้ชม Self report อีกน้อยอ่ะ self report ภาษาใน skip is อะไรเนี่ย skip ก็ได้ เพื่อนให้ skip เพราะว่าตาแรกอยู่ ตาแรกต้อง skip กันไปก่อน Who is the imposter ใครเป็น imposter เออสี สีแดงเหรอ <laughs> สีแดงเหรอ เป็น imposter สีแดงที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย อยู่ข้างบนอะ อยู่ด้านบนตรงกลาง ข้างล่างจะตาย คือข้างล่างที่กากบาทตาย เออ นั่นไง บอกสีแดงเป็น imposter ทุกคนก็โหวตกันเลย เป็น เป็น ไฟดับ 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 เดี๋ยวด้านนี้ อืม quest ห้องน้ำ ไม่ใช่ quest ห้องน้ำ จึ๊บ ปุ๊บ เนี่ยตรงกันหมด นี่เดี๋ยว ปิดประตูอีกแล้ว ดีนะที่เพื่อนไปทำแบบไปซ่อมไฟกันหมด ดาวน์โหลดไฟล์ก่อน ดาวน์โหลดไฟล์แป๊บหนึ่ง นี่นี่เอ๊ะ ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบ อ่ะ ห้องนี้ห้องอันนี้อีกทีหนึ่ง นี่ นี่นี่นี่คอยคอยเข้าเลย โอเคโอเค <laughs> อันนี้เปิดให้เลย เออ สมุดเกะกะมากเลย แต่ตรงเนี้ยเกะกะแต่เดินได้นะ เดินเหยียบสมุดเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจิ๊บ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ย เสียงอะไร เอาอันนี้เอาไฟล์ไปเข้าสัญญาณ ไฟล์คลิป ไฟล์วิดีโอ อืมนี่นี่ ไว้เราหมดแล้วใช่ไหม ไว้หมดแล้วเป็นแค่แผนที่ธรรมดา ตอนนี้เหลือแผนที่ธรรมดานะครับ ต่อท่านผู้ชม อุ้ย ไม่ได้เป็นใช่ไหม อ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยดูกล้องวงจรปิดแล้วกัน คือมันเต็มหน้าเลยเหรอถ้าเต็มหน้านี่คือโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ ตอนนี้สีชมพูกับสีน้ำเงินอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้ฆ่ากัน อ่ะ อุ้ย สีชมพูอ่อนๆตาย เป็นไรตาย สีชมพูบอกถามทำไม เดี๋ยวนะ ถามเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนใครใครใครเดี๋ยวก่อน เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ใคร ใครอะเพื่อนใคร ฮะสีส้มเหรอ เซล สีส้มตายไปแล้วนะเพื่อน สีนี้เหรอ หมดตัวสีนี้ละกัน อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนอย่าบดเรา เมื่อกี้เพื่อนพิมพ์ยังไงนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้จะโหวตเรา ออกเลย ออกเลย ชนะแล้วออกเลย โอเค เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกริ๊งกุ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย